มีโอกาสมายามพี่ยามน้องถือว่าเป็นของฝากของต้อนนะครับ เสื้อสวยๆแบบนี้ คนบอลอใส่กับรอตัวเอา
เอ้ย จะมารออยู่ใส่ดอก
คนบอลอใส่กับรอ
ที่
เออ เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงของฝากตัวละสามร้อยบาทครับหลังหันมีขาย
พอหยุดใส่คืนนี่ปุ้ยคือบักคัก
เอาธรรมดาเราใครเป็นคนผู้ให้อยู่แล้วคอยหูเจ้าของอยู่ แต่ใส่เสื้อตัวนี้กับมาปั๊บเท่เลยเห็นปะ
ใส่ใส่คืนแล้วคือน่ะแหม่
คืออย่าง
คือกะที่หักเขากำ
เห็นว่าอาจารย์นักดนตรีอาจารย์บาทอาจารย์พินใส่เห็นว่าอาจารย์เตยใส่ยังรอคักเห็นว่าพวกน่ะเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไหน โอ้คือหรอ โอ้ใส่แล้วผู้สาวกรีดการได้นะ
โอ้ยอาจารย์เตยมือกวางเนาะหรือเซียวหรือพี่น้องอยากเซียวเสือของอาจารย์เตยที่ใส่แล้วว่าซักก็ได้เด้อของอาจารย์เบียร์ก็ได้ครับอาจารย์เบียร์ว่าใครซัก
ของผมสามมือแล้ว
สามมือว่าซักกันนะรักษากินเสือมันงามเสือมันงามนะครับของฝากของเขาเจ้าไปอย่างใหญ่
โอ้เอาเก้าอี้ไปนี่จะกันทักทายพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานี
สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์ไหม
พี่น้องชาวอำเภอจตุ
จะทูจะได้เลย
โอ้ยมาเป็นสิบ่มีคน
เอาบ่มีจังไหนเนาะบ้านคนกระคักได้ไหม
มาหอดที่แรกเห็นแต่ไฟแดงกับปลาอยู่ค่าหาหมองสีเขาของน้ำก็บ่มี
ย่างหน่อยๆก็มีเซเว่นอยู่เด้
เอาเดี๋ยวนี้สิบอกเด้อจ้า
ว่า
ปลาอยู่ค่าเพิ่นปลูกมาจากขายมาอยู่ค่า
เออ
เพิ่นบ่ได้เห็นมันจะไปขี่ใจเด้เออพยายามพากันเข้าของน้ำนั่น
แมน
คันไปขี่อยู่นี่คอยเหยียบ
เอาเจ้าไปยังก็สิไปเหยียบ
ไปขี่คือกัน
เอาพี่น้อยพี่น้องโห้ย
อลังการมาเวทีเนาะ
โอ้ยหามึงเอ้ยยืนบ่ยืนซื่อๆซี่บ่ซื่อซื่อเก่าพร้อมบ่เนี่ย
ขั้นนี่กับเกานี่เจ้าขั้นนี่สิไปเกานครสวรรค์มันสิเท่าขั้นสิ
มันบ่แม่นจังซั่นครับการที่เฮาสิเก่าเนี่ยมันระยะเฮาต้องไปเก่าทางในถ้า
เอาทำไม
เออ
เนี่ยสิบ่ได้โอ้ยเกานี่กับขั้นขั้นนี่กับเกานี่แล้วเนาะ
โอ้ยด่าอีหลีตินี่
กระดาษอะไรเจ้าเข้าใจว่าหมอหมอหนึ่งตี
โอ้ยว่าอ่อนหนึ่งดอกโอ้ยด่าแค่นี้มีแต่สิวแต่ว่าเดียว
บ่เป็นสิว
ทั้งสิวเก่าทั้งสิวใหม่ทั้งฝ้า
ไอ้มันบ่เป็นสิวยังมันเนาะ
กำลังพอเป็นหัวใสกับมีบ่นี่
แต่เงินค่าสิวมัน
คือบ่ใส่แน่สบู่สมุนไพรอิงอ่อนน่ะนะ
มาละโอ้จับแต่มืออีละเออขอบคุณหลายๆเด้ออีละเด้อโตขึ้นนะให้หนูเป็นผู้ใหญ่นะลูกนะ
ไม่ยัง วายบ้าเพิ่นนี่มันคือคิวแต่ว่าในการไทยนี่แม่
อย่าง
นี่เนาะไทยนี่เนาะโอ้โหมันหลับตาเลยบัดนี้นี่มันไหลไห้แล้ว
อะไรลูก ฮะ
ขี้เดียดดากมันว่า อันนี้ก็เศร้ากันดีดีมือขึ้นพญายุนั่นคือกันพญายุทธาแต่เกียบแขวบ่มียังสิล่ะ
แต่ว่าไม่ได้
เออไฟจะดากแค่เวอร์อยู่จังสิล่ะ
แถวจะไหนแค่ว่าเกิดเป็นวักแถวเอง
มันบอลเป็นวากมันลวง
เป็นหอยเชอรี่กินแถวแล้วติดคือว่าสามแถวเนี่ยพอ
สามบ้าจีว่ามันเข่าเพราะสิได้หอยเชอรี่กินได้สามได้เด้
เนี่ยก็แม่ ดากน้ำ แม่มือจีบ่ได้เอาดากเอ็ดหนาทั้งสี่ฮันนี่
มามามาเกิดมาเกิดมา ผลงานการโชว์ยังมีอีกมากมายหลายอย่างสาวน้อยเพื่อนแพงโอ้ยปีนี้บอสโจเพิ่นพัฒนาปรับปรุงใหม่ตัว
แมนอยู่และเบิงปรับปรุงไม่ลูกน้องขี่รถทั่วก็กับพุทสี่คัน
พุ่นเนี่ยว่าต้องห่วงระบบไฟแสงสีเสียงนี่ออกไม่เบิดรถบัสนี่ออกไม่เบิดเลยตะกี้เป็นรถแอร์นี่เป็นรถเออตะกี้เป็นรถพัดลมนี่เป็นรถแอร์
เป็นรถแอร์
ครับ
แต่ว่ารถแอร์คันก่อยชี้แอร์ห้างดีดี
มีแต่รถใหม่ๆเลยครับ
โอ้ยไม่ก็เป็นอย่างไม่แต่สีซื่อๆ ข้างในว่าสั่นฝนตกแห้งกับอะไรน้ำหัวใส่ตาคอยว่าสั่น
มีแต่คันงามๆเห็นบ่จอดอยู่ข้างกำแพงเห็นบ่นั่น
ไม่เอาไม่คันห่างๆโอ้คันงามๆกับห่างดีที่ตายนี่
คันไหน
คันข่อยชี้นี่ละ
<laughs> ว่าแต่แต่ว่าแต่แต่ลงหานปั๊บติดเชียงปั๊บเลยติ
ติดเกียงปั๊บเป็นโอ้บ่เบรกกับแอร์ละสองอย่าง
อยู่ปุ๊บเลยติ
มือนึงนี่เว้ยก็ได้กินอาหารทะเลเลยเว้ย
ป้าดคือดีแต่เราพาไปเที่ยวทะเลติแย่
ขี่รถบัสไปล่อรถแล่นไปตำรถอาหารทะเลได้กินเลย ล่อรถบัสแล่นออกอ่ะ
ไปว่ามันไปเที่ยวทะเลสันนะเว้ย
อาหาร
ปีนี้สาวน้อยแพงปรับปรุงใหม่ เห็ดใหญ่ก็เก่าครับนักร้องเห็นบ่คันสิร้องผู้ละเพลงละเพลงนี่จากนี้ฮอตแจ้งกับพ่จบครับ
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าออกมาลองแต่ละสี่คนห้าคน
นั่นล่ะนักร้องหลาย
ลองเพลงกับพ่อถือกันกูว่ามันเตะหมาใส่พ่น
เพลงไหนเลยนี่
ลำเพลินไอรอนโชว์บนนั่นละ
เพลงนี้ล้านวิวหมดเลยนี่
เศร้า
เดี๋ยวนี้ศิลปินยังออกมาพอนั้นเหมือนครับ
เอามาเบิ่งในฮะมันนั่น
เอาบักลาผู้ใดพอท่านออกมามาหนึ่งลูกมา
ใช่ละ
เออมามาตัวละมาลูกมามา
แต่มันหาที่ละคอยเลยมาก
และสมมติตัวข้านี่มีน้ำเสือว่าขุนแผน
แผนถ้าเจ้าล้ำเป็นเลียงเลย
หมอลำเพิ่นหมอลำเพิ่น
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่
โอ้ออกมาหลู่เลียงเลย
วันทองเอ๋ยกูสิบูเพมั่งชีว่ามึงจะต้องหมุนสั่งมาสูงแทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยังเออเอ
แผนน้ำขาวันทอง
ย สมนามไปตามท้องเรื่อง
โอ้เขาเลียงเลยเว้ย
เขาเมื่อเห็นไม่นำแล้วว่าคุณแผน
โอ้คุณแผน
เดี๋ยวนี้สิบปันสาหาบัลเลอ
เออ
ว่าอีบันทองเมียรักของผมแอบไปมีสู้
เออ
โอ้โอ
คุณแผน
ที่ไหนใด
คุณแผนมีอิตาลี
มันมาอีอ๋ออยู่นี่กับบอกคุณสร้างนี่เอง
แขนไปลบอยู่หน้าด้าน
โอ้
พระเมียเล่นสู้
เมีย
แผนเก็บอกปั่นไฟใหม่แผนเจ็บใจปั่นฟาดฟ้าที่อีวันทอง โอ้
โอ้
วันนี้คันข่อยบ่เป็นเสียเอิ้นข่อยหมาโลด
ไม่หยัง
มึงจะเป็นเสียย้อนหยัง
ข่อยได้ตัวดี ข่อยได้ตัวดี
ได้เลขอ่ะ
ได้ตัวดีบักคักเลย
ได้ตัวไหน
ศูนย์ พี่ออกมันบิ่งกิ่ง
มันบ่แม่นศูนย์มันบ่แม่นเลขศูนย์
ว่ามันศูนย์สิเป็นอย่างของข่อยเห็นอย่าง
ใครหนีกู แม่มึงจะมาตีหลักเจ้าภาพกูนี่แม่
นักกว่านึงนี่
กระดางกันแล้วมึงเข้าใจปะ
โอ้ยหามึงเอ้ยความปูนไม่แม่
บอก
นี่แหละอีบันทอง ที่สองใจ ผัวมึงมีอยู่แล้วจิตใจมึงสั่งมาสาดสัวผัวก็มีอยู่แล้วมึงนั่นก็สั่งปิด
ฟัง ฟังฟังกูด้วยฟังกูด้วยอีดอกทอง กูเลยไม่ได้พูดเลย
กูว่าเป็นวันทอง ไม่ใช่วันทองแล้วเธอจะเป็นใครเหรอ
เป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพเอออุ้ย อุปาทเจ้าภาพอีนีบ่ครับ
แต่เจ้าภาพจริงๆนี่แล้ว
โอ้ย โอ้ยจังว่าเวลาสีเจ้าภาพเดี๋ยว หน้าเจ้าภาพจะได้มันคือจังปิ้งไก่เก่าเนี่ย คือปิ้งไก่ทุกเขาอุ่นขายสี่มือหามือขายบ่ออกกันไหม
เพราะเบิ่งหน้าเจ้าของหน้าเพราะเขาฮอตแป้ง
หน้า
แล้วบางกลัวมันรถเบิร์นงวดแล้ว
สร้างมาเถอะ
เอาเนี่ยเอาให้ติ๊บยี่สิบให้ยี่สิบบาท
อุ้ย แม่คือส แม่คือสปอร์ตนะครับ
ไปซื้อแป๊บซักในชุดมึงนั่นน่ะ
มันเป็นยังครับ
มันกุย
เอาน้ำยาปลาผนุ่มไฟไล่ใส่
เออ
โอ้ขัน
น้ำมันจังสิหอม
ขันใช้ไฟไล่หรอ
หอมเลย
บ่เหม็น โอ
สีก็สีขึ้นมา
้ ครับผมอันนี้บ่แม่นวันทองดอกติ
ใช่ใช่
บ่
โอ้ อุ้ยแต่ว่าหนาเมีย
เป็นหยัง
ถ้าเป็นเฮียน้ำทางข่อยบ่กล้าเก็บเอาดินี่
เว้ยกับเบื้องหน้าเจ้าของไงเถอะเว้ย
อุ้ย เป็นตะกินหยังบ่ใส่ขี้ให้เนาะ เฮ้ย บ่แม่นวันทองแต่วันทองไปแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสิขายวันทองยำเนี่ย
อู้
อะไร
ปาดหมอลำเอียงมาประหยัดแท้
ไปยันอะไรอ่ะ
แม่มึงตีใส่ถุงเท้าข้างเดียว
ไม่อย่าง
ฟังเขาแรกกันผมปวดขี่ <laughs> ย่างไปห้องน้ำคนเต็มอยู่รอคิวกับบ่ได้มันบ่ไหว
เออ
เขาปลายุคาดโมมีน้ำล้างกระตอดแม่มันตุ้มเต่าขางนี่ละเซ็ต กูเลยเต่า
ไปเขาอุจจาระถอกไปเข้าห้องน้ำคือกัน
อืม
ห้องคอยเขาฉี่ก้อนท่อแขนนี่
อุ้ย ปาด
มันล่างบ่ลงคือไหนบู
ที่จะได้มัน
ตัดสินใจ
อือ
มือคอยนี่หยุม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  ตักน้ำถอกลงไว้ปั่นอย่าง
อุ้ย ว้าเจ้าของห้องเจ้า
ยัง ยังมีกินอยู่
เจ้าของห้องไหน
เข้าห้องที่สอง
ห้องที่สองฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
เออ ฟังขวา
ไม่อย่าง
ไปพร้อมกันกับข่อย
ฉี่ผู้ใดล่ะ
มีบอสโจ
เฮ้ยมาฉี่ก่อนไง
ผมบอกมาผมต้องขาวันทองเลยครับผมคุณแผนครับ
โอ้รับนี้รับนี้เราอันนี้ไม่เจ้าภาพฉากต่อไปวันท้องของว่าเก้าตัวสกอตจังขาเนาะ
เอาจานนี้เก้าตัวก่อนบอก
ฉากนี้เก้าตัวฉากต่อไปขาเลย
จากก็ไปค่ะ
แมนเอาไปอย่าง
ครับผม
เอานั่งเบิ่งหมอลำ
โอ้คือบ่นางเว้ย เอ๊ะหมอนี่มันคือจังวนอยู่ตลาดของผมแถวๆนี้ว่าเศร้าเลย
เอาเบิ่งจังหนึ่งคือหมอลำออดแตกนี่ละ ไปยังละลูก
ไปหาออก
เอาบักลาคนต่อไปมามาลูกมาเร็วๆเร็ว
โอ้ย ผีผีหลอกผีหลอก
ผู้ใดเป็นอย่าง
เฮ้ยหายตัวได้
ไผเป็นอย่าง
ผีหลอกหายตัวได้
ที่ใส่
เฮ้ยประโยชน์
ฮะ
ผี
ใส่
ลูกข่างเจ้า
ผีแดงจะไหนคน
แม่บอกผัวไม่ติ
ข้าคือองค์ปริมาณ
มันว่าเป็นองค์ปริมาณ
อย่าง
องค์ปริมาณ
องคุลิมาน
ฟ้าเสียงผู้ใดตีกับพวกคน
องคุลิมาน
เออ
บ่เป็นองค์ปริมาณ
กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยกับเก้าคน เมื่อกับคนกี่พัน
ว้าย
มามา
เว้ยมันคือสิโหดไล่แต่บุเว้ย
โจ้
นั่งฟังเรื่องฟังเล่าสักก่อนนะ
มึงใส่อย่าฆ่าตาขาด
ฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
โอ้ปาก
มึงคนกินท่าน
เดี๋ยวคาไปเพื่อหยังครับ
บอกก็บอกดูมึงต้องเอาชีวิตมันมา
ยะ บอกปอมึงมึงขยันกูแห้งไข่เก๋
อย่างควายของตกแล้วเนาะ
งานสองร้อยกว่าได้เก๋เอ้ย
แหมฟันจนดาบแตก
ปาด
จะตีแห้งเลยตีมันก็เสียหายแต่เห็นว่ามันแตกได้เลยมันเนี่ย
มันแตกมันเจ้าตีข่อยละ
นี่
ยา
ยาว
อย่าง
ตัวเสียหยังก่อนแล้วนี่
ฮะ
ตัวเสียนี่หยัง
ขามัน
ฆ่าเขาเห็นหยัง
ข่อยที่เป็นอมตะ
ขันได้พันคนอมตะ
ถูกต้อง
ง่วย
โอ้ยขอชีวิตสถยขาดวะ
อย่าขาต่อเศร้าขาซะ
โอ้ขอชีวิตบอก
แมน
แต่ฉันตรงนี้ขอแลกเปลี่ยน
นี่หยังแหละเตียน
นิ้วมือ
เอาไปหยังนิ้วมือ
เอามาห้อยคอเอี้ย
ขัดสั้นให้เขาซะเลยชีวิต
มา โอ้ชัดเจน
มันเป็นหยังล่ะลูกพี่
คุย
มึงถึงไว้ปันบอกเนาะ
เนี่ย
รับเรียนหยังก่อน
องค์ปริมา
ขันจะสั่นไปบอกมานั่นรับอย่างนี้ฉากก็ไปแจ้งออกมาขา
อ่ะ เออ
เออไป
ได้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้
ก็บางดีไว้
อู้คือเหตุกันแห้งแท้เลยเนี่ยไหมเฮ้ยซุมมันนี่เล่นกันรุนแรงเว้ย
ปฏิโทโทถ้าแตกยากถ้าแตกขาดอ้างเจ้าพญาน้ำหาเบิดมือ ป้าขาวกินมะเขา
ปาดโถแต่กูดึงรถขึ้นจากตมกับว่าหนักปันนี่วะ
น้ำหาเบิดมือ นักเรียนเบาเถอะ
ยาวเอาตัวเสียนี่ยังกันเลยนี่
น้ำหากินข้าวแล้ว
กินเขาคือเสียบังคับกันคักมานั่นตีได้นี่
ง่ายเหรอ
เอาเป็นยาสิ
ง่ายเลย
ห่วยเพราะมันเข้าใจผิดติละ
อ๋อง่ายขนาดตั้งทีละ
มึงล่ำเลียงไหนมึงล่ำเลียงไหน
ง่ายกินปิง
ตัวรับบทใดล่ะ
อีเขียวคำกินบ่
ยาว
กินวะกินวะ
บทรับยังยากินปิง
จ้า
บทในเรื่องนี้คือสั่งยา
ทั้งงาน
บังคับยาให้กินเขา
ให้มันกินข้าว
เอาปิงให้กินจนตาย
ต้องตายเลย
ง่วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดีแต่เรื่องนี้เนาะ
ลงมือไปบอก
เอาจังสี่รับเรื่องนี้นั่นแหละไปบอกสองคนนั่นรับเรื่องนี้ไปเออเอาเรื่องนี้ละ
เอาเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้
มีมึงตีกูจะทานบุ้ม สองร้อยงานเพราะมันสมองกูพวงออกเราตีสู้
ไปบอกหมอคุณแผนกับหมอองคุลิมานเด้อ
อ้าวเป็นพระจอดจัดมาใส่อีกบาทเนี่ย
เรกเราตนได้ออกจากอาราม ตามหานางคนหักสื่อลาบดีหน่อย ใจพี่ไส้ยังห้อยน้ำนางอยู่เศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบ่บรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง เรโนดี ลีลาวดี อีสองจิตสองใจอีสองรักอีสองบอก
เอาไปอย่างอีก
นี่เรื่องมันคือวัฒนธรรมแม่มึงสอบนักสอบหนา ไอ้ มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้มึงมีสองใจไหม
ไม่หยังเลยนี่เฮ็ดหยัง
มันเป็นอีหยังสิได้ออกมาด่าข่อยงากงากบ่ได้เว้าจะค้ำ
มือข้างนี้ที่ขั้นขี่มามือหนึ่งอะนะ
เนี่ย
จับหน้าเจ้าไม่บอกจะได้ไปจับหน้าเราห้ามมันเปียออกมาเองไงเนี่ยเอา
แม่มึงตีมึง
ไปไปรับกฐิน
โอ้โอ้ที่ใส่บาตร
เออ
สาธุ
เอา
ระวังระวังนักแสดงเราเต้นกัดคอนะครับ
ใส่ใส่เงี้ยเอาโดนไหล
เออ เออให้ศีลให้พรเพิ่นได้บ่เนี่ย
ลำลีลำไรกูสิพระ
ว้าใส่เบิ่งลูกหันไปบุลูก
แม่นยัง
ชิวตีนั่นน่ะ
เอากระตีนกันที่อยู่แต่ล่างมันตัว
ชิวจะนี่จะมาคือไม่กางเขนมาเซ่ยู่แถว
เยซู
ไม่รักปักเล่น ไม่ถ้าฟังขุมแม่มึงตาย
ยังไงเนี่ย
ที่ยังมันเอายังมาให้มัน
เอายังมาให้เขาเบอร์ครับมึง โอ้ยมันบ่แม่นตัวนี้
ไม่อยาก
ยาฉีดศพ
รถแม่มึง
เออเอาให้เล่าเอาให้เล่าขึ้นไปแล้วพอแหลมเราบ่เราบ่ยุ่งเกี่ยวเนาะไอ้มายามุก
แล้วบ่สูบยาดอก
เออ
ก็สูบยา
เรามาตะบังไฟ
ว่า ว่ายังไงเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
รับยังไงกันเลย
น้ำยังน้ำว่าดีเลยว่า
นี่บัดสามสี่คนเขาก็มาเขาคือรับอย่างองคุลิมานอย่างขุนแผนอีนั่งเขียวป้อมน่ากินปี
เจ้าลำในวัดก็คือหรอกต้องลำยังไม่
ร่ำยังไง ร่ำยังไง
ใช้อยู่
บ่ร่ำเรื่องเรียงใส่อิว
เป็นยัง
ท่านน้ำหาพระไตรปิฎก
ขันจะสั่นเอาเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้แหละ
เอาเรื่อง
เลวตาเดี๋ยวเสียไปบอกสองสามคนนั่นรับเรื่องนี้
เออร่ำเรียงนี่ก็ร่ำ
เออรับเรื่องนี้ละ
มีเศร้าอ่ะ
เรื่องลีลาวดีนี่แหละ
เอาเรื่องเล่าว่าดีเนี่ยเขา
เวลานี้แผนเจ็บอกปัดไฟใหม่แผนเจ็บใจปัดฝ่าผ่า
เฮ้ยบอกข้านี่ว่าอะไรเร็ว
อีวันทอง หัวมึงมีแต่มีใจสัวซา มึงนั่นจะต้องตาย โอ้โหโถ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  ความสัวซาสามัญของมึงนี่เนาะ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็มาไหว้เว้น
ว้าย
บอละ
กูนึกแล้ว มันเป็นตามที่เขาเล่าลือกันเหลือเกิน อีวันทอง มื่อนี้กูจะต้องตัดหัวมึงเสียบประจาน
ว้าย โอ้ย เช้านะ
ปล่อยมัน
เล็กก็อยากขาเขาบอกโอ้ยบอกว่ามีประสิทธิภาพเลยเอากูเอาเอา
ฮ่าฮ่าได้โอกาสพอดี เมื่อนี้ล่ะกูจะตัดหัวมึงเสียบประจานอยู่บนห้อง พอให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่คนรุ่นใหม่
ยะ มึงคิดไปไฉ
มึงจะไปใส่
ยะ มึงแอบไปชู้กับพระมึงบอก เรียกเอาพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่าง เรียกเอาพระหน้าตาคือลิงนี่แหม
โอ้ยบักพี เอาพีเข้าไป
ยะ เอาดึงมาอ๋อมึงเสียงนี่ไว้ดิมันบ่ มาชี้หน้าด่ากูนี่มึงเอาดึงมา
เดี๋ยว
เอา เมื่อ
เอามันมาดังตบไหมลูก
ก็ดัง ก็ดังดีแต่ อย่าเอาไว้อย่าอย่าเอาไว้ไก่ไรไม่
พ่อใหญ่
เอาไว้ไก่
ค่อยเก็บเองนี่
มันบอแมนมันบอแมนนิ้วเขา มันบอแมนนิ้วเขา
อย่า พอใจมึงเลยมันบอก เอาดึงมา
เออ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 
หยุดถอยไป
เอามันเลย
นี่มันอีมันของเมียของเรา
ปะโถ
เราจะจัดการประหารมันเอง
มานี่ล่ะมึงมากิน
ถอยไปถอยไป
ไหนบักไหน สิกินมาเร็ว มาเอาเร็ว มึงเสียวะ
เพื่อเล่นปูนมา เพื่อเล่นปูนมาเนี่ย
เลยมาบอกแม่งยังไง ใส่ละใส่ละบักเล่บัด
อย่านะ อย่านะฉันไม่รู้ฉันนอนนา
มันก็
เอาเพื่อเล่นปูน
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดอยู่มองนั้น
ฉันหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด ทำไม
เคยกินไหมลูกปืน
เมื่อวานนี่กินกระป่นสองกระบอก
โอ้เคยเคยเจอไหม
เอาเลย กูมีผ้า